ได้เวลาแล้ว กวาดมาจนหมดเลย หมดพระคลังข้างที่เลย แต่ไม่พอ ยังขาดอีกหลายแสนฟรัง เอามาจากไหน พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงโดยเฉพาะฝ่ายในเอาเพชรนิลจินดามาขาย แล้วแลกเป็นเงินเหรียญฝรั่งเศสเจ้าเล่ห์ไม่เอาเงินแบงค์ด้วย แต่จะเอาแต่เหรียญกุ้งกลิ้งอ่ะเดชะบุญร3เก็บเอาไว้เป็นเงินเหรียญกุ้งกลิ้งพอดีไงอันนี้ เงินที่เอามาไถ่บ้านไถ่เมืองน่ะคือเงินพระคลังข้างที่ที่ร3เก็บหอมรอมริบจากน้ำพักน้ำแรงที่ท่านไปขายเองนะ แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นี่ท่านก็ทำมาหากินนะองค์ที่บริจาคเยอะที่สุดฝ่ายในองค์หนึ่งน่ะก็คือสมเด็จพระพันวษาญาติของในหลวงรัชกาลที่9นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจะพูดว่าแผ่นดินนี้พระราชาหามาให้เราอยู่ คุณดูสิคะอาเซียน10ประเทศน่ะ ที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นเลยสักครั้งเดียวมีกี่ประเทศตอบครู มีไหมคะ ไม่มี มีค่ะ ประเทศไทยประเทศเดียว ที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเลย เพราะฉะนั้นน่ะ อิสระภาพน่ะเราได้มาจากการเสียสละของกษัตริย์นะแล้วอยู่ๆกษัตริย์ไม่มีความหมายแบบถ้าไม่มีไพร่ฟ้าประชาชีแล้วจะมีประเทศได้ยังไงครูก็เลยบอกไพร่ฟ้าประชาชีเยอะแยะถ้าไม่มีกษัตริย์ที่กล้าหาญและเสียสละจะรวมประเทศได้ไหม ใช่ไหม ก็มีแต่กองนู้นหลังนี้ กระจัดกระจายกันไป เพราะฉะนั้นมันต้องการผู้นำที่เก่งและชาญฉลาดจะเห็นว่าสงครามเก้าทัพนี่พม่ายกทัพมาไม่รู้กี่ทิศมาเป็นแสนแต่ว่าพระเจ้าตาก ใช้ทหารน้อยกว่าตั้งเป็น10 เท่าแต่ว่ามีกุศโลบายดีเอาชนะได้อาถามมีไพร่ฟ้าประชาชีมากมายก่ายกองแต่ถ้าไม่มีผู้นำที่ชาญฉลาดจะชนะศึกเขาได้ไหมฝากเอาไว้คิดนะถ้าใครไปเห็นชอบว่าสถาบันกษัตริย์ไม่จำเป็นครูฝากเอาไว้คิดด้วยแต่สำหรับครูครูมองว่าแผ่นดินนี้สมที่จะเรียกว่า Kingdom คือเป็นอาณาจักรของพระราชานะคะ คือจะไปเทียบกษัตริย์ไทยกับกษัตริย์ฝรั่งเศสกษัตริย์อื่นบริบทมันต่างกันมากกษัตริย์ฝรั่งเศสพระเจ้าหลุยส์ที่16กับยายมารีอังโตเนตที่โดนกิโยตินนะครูเรียนอยู่ในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสนะไปรีดไถภาษีชาวบ้านเขาจนเขาจะไม่มีกินนะแม่ขนมปังตัวเองก็ไม่มีกินแต่ในวังนี่ปาร์ตี้กันทุกคืนอย่างนั้นสมควรไหมที่จะถูกปฏิวัตินะแต่กษัตริย์ไทยทำอย่างนั้นไหมพอร.9ท่านบากบั่นกูว่าเอาแค่โครงการ1 ใน 4,000 กว่าโครงการเนี่ยทำให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่นแล้วมาปลูกพืชเมืองหนาวเป็นสตรอเบอรี่เป็นอะไรน่ะมีคุณูปการกับประเทศเยอะไหม